ฉันช่วยได้ค่ะ
เมื่อหมอคังตัดสินใจแล้วว่าจะช่วยคนไข้ผู้กองจึงตัดสินใจช่วยหมอคัง
งั้นก็ช่วยเลย
ถึงแม้จะฝ่าฝืนคำสั่งก็ตามยิ่งทำแบบนี้ยิ่งทำให้สถานการณ์แย่กว่าเดิมเพราะถ้าเกิดช่วยคนไข้ไม่ได้หรือทำให้คนไข้ตายมันจะกลายเป็นสงครามระดับประเทศของเกาหลีและอาหรับ
ย้ายคนไข้ได้
ถ้าลงมือผ่าแล้วจะย้อนกลับไม่ได้ในฐานะหมอนี่เป็นหนทางเดียวที่จะช่วยคนไข้ไม่มีทางเลือกอื่นตอนนี้หมอคังเริ่มลงมือผ่าตัดแล้วมันก็เป็นไปอย่างที่คิดคนไข้เคยผ่าถุงน้ำดีแถมมีพังผืดในท้องจึงเริ่มตั้งแต่ส่วนนี้จู่ๆความดันเลือดก็ตกลงคนไข้เสียเลือดมากเกินไปหมอคังจึงบอกให้พยาบาลรีบบีบเลือดให้คนไข้ถึงแม้ความดันเลือดจะต่ำลงก็ต้องทำต่อเรามีเลือดมากพอสำหรับคนไข้ทำตามแผนเดิมฝั่งผู้พันก็คอยวอถามว่าเป็นยังไงจ่าซอก็บอกว่ายังผ่าตัดอยู่และดูเหมือนแพทย์อาหรับเพิ่งจะมาถึงที่นี่ เวลาผ่านไปตอนนี้การผ่าตัดผ่านไปด้วยดีแต่ว่าคนไข้ VIP ยังไม่ฟื้นยังไงก็ต้องรอเขาฟื้นก่อนถึงจะยืนยันว่าผ่าตัดสำเร็จ
รู้หรอกนะ
ทางด้านนายกผู้การและประธานเป็นกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้มากดีที่ไม่เกิดการปะทะแต่ยังไงก็ต้องรอดูผลต่อไปนายกจึงถามผู้การว่า
แล้วไม่คิดจะลงโทษทหารที่ฝ่าฝืนคำสั่งนี้หน่อยหรือไงคุณ
ผู้การไม่มีทางเลือกจึงต่อสายตรงไปหาทีมอัลฟาเขาสั่งให้ปลดร้อยเอกยูชีจินและให้ขังไว้ด้วย พวกนายทำได้ดีมาก ฉันภูมิใจในตัวพวกนาย ไม่ว่าสิ่งที่ผู้กองจะทำถูกมากน้อยแค่ไหนแต่คำสั่งก็คือคำสั่งผู้กองจึงโกหกบริการว่าผมไม่ได้หนี แต่ผมถูกเรียกตัว ตอนนี้ผู้กองถูกขังชั่วคราวในห้องเก็บของสักพักผู้พันที่เข้ามาเขาบอกให้จ่าซอออกไปและเตะอีจกหน้าแข้งผู้กองผู้พันมาที่นี่เพื่อต่อว่าผู้กองโดยตรงรู้ไหมว่ามีคนเดือดร้อนเพราะนายมากแค่ไหน
ไม่มีข้อแก้ตัวครับ
ก็ไม่ควรมีอยู่แล้วล่ะ
ถ้าไม่เกิดเรื่องก็คงได้เลื่อนขั้นเพิ่มดาวทำลายอนาคตของตัวเองผู้กองบอกว่าผมไม่เสียใจจะรับผิดชอบทั้งหมดเองครับ
รับผิดชอบด้วยล่ะ
ทางด้านหมอขังรีบมาหาผู้กองเธอขอคุยกับผู้กองแค่5 นาทีแต่จ่าซอไม่อนุญาตผู้พันที่อารมณ์เสียบอกว่าอยากจะเจอหน้าหมอคังบ้าอะไรนั่นไปเรียกมาสิฉันอยากจะเห็นหน้าสักหน่อย
ไว้รอตอน VIP ฟื้น
ฉันคือ คังมวยยอนค่ะ
ผู้พันคุยกับหมอคังเรื่องคนไข้ VIP เขาต่อว่าหมอคังที่ดื้อจะผ่าตัดให้ได้ถ้าคนไข้ไม่ฟื้นรู้ไหมยูชิจินจะเป็นยังไงอาชีพทหาร10 ปีต้องพังลงและเข้าไปอยู่ในคุก
ทำให้ฟื้นด้วยล่ะ ถือว่าผมขอร้อง
ต่อมาผู้พันบอกให้จ่าซอรีบกลับประเทศฉันไม่อยากเห็นหน้าคำสั่งย้ายยังมีผลอยู่
ไปได้
จ่าซอจึงมาบอกลาผู้กองและบอกว่าวันนี้ทุกคำสั่งของผู้กองถูกต้องแล้วล่ะครับ เป็นเกียรติมากครับที่ได้ทำตามที่ผู้กองสั่ง ไว้เจอกันที่เกาหลีครับผู้กองจ่าซอจึงรายงานการย้ายจากนั้นมาหาหมอคังเขาให้เวลา10 นาทีในการเยี่ยมผู้กองหมอคังก็เลยมาหาผู้กอง
ไปกันเถอะ ครับ
เธอขอโทษที่ทำให้เป็นแบบนี้แถมตอนนี้คนไข้ยังไม่ฟื้นเลยหมอคังอยากรู้ว่าทำไมทั้งที่ผู้กองเลือกได้แท้ๆผู้กองก็บอกว่าปกป้องเด็กสาวสวยและคนแก่คือคติประจำตัวผม สาวสวยกับคนแก่มีตั้งสองคนจะไม่ให้ปกป้องได้ยังไงกันแล้วเขาจึงชื่นชมหมอคังว่ากล้าหาญมากวันนี้คุณรู้ตัวไหมพอหมดเวลาหมอคังจึงเอายาจุดกันยุงให้ผู้กองคุณน่าจะได้ใช้ผู้กองจึงขอบคุณ นี่แหละที่ผมต้องการ ตัดมาที่เด็กชายเขาแอบเข้าไปหา VIP และบอกว่าลุงคนนี้หายดีแล้วพอหมออาหรับมาดูมันก็เป็นความจริง
ฟื้นแล้วล่ะฟื้นแล้วโอ้ย
หมอทรงโล่งใจมากที่คนไข้ฟื้นนี่ถือว่าเป็นครั้งที่สองที่เขาตื่นเต้นครั้งแรกที่ตื่นเต้นคือตอนที่ผ่าตัดช่วยแม่พยาบาลฮาเมื่อคนไข้ฟื้นพวกเขาจึงย้ายท่านกลับไปพักรักษาตัวทางด้านจ่าชเวได้รายงานเรื่องนี้ให้จ่าซอรับทราบส่วนคิบอมเสียใจมากที่จ่าซอทิ้งเขาไปแบบนี้จ่าซอก็บอกให้คิบอมตั้งใจอ่านหนังสือจะได้สอบได้ซึ่งตอนนี้เขาเพิ่งกลับมาถึงเกาหลีและบังเอิญได้เจอมยองจูพอดีคนหนึ่งกลับมาส่วนอีกคนตั้งใจจะไปหามยองจูถามว่าทำไมมาอยู่ที่นี่หนีอีกแล้วเหรอจ่าซอจึงบอกว่าเขาได้รับคำสั่งให้กลับประเทศ
ได้รับคำสั่ง
แน่นอนว่ามยองจูเสียใจจ่าซอก็เหมือนกันในใจลึกๆเขาอยากอยู่กับเธอแต่ทำไม่ได้เพราะคำสั่งตอนนี้มยองจูสับสนกับจ่าซอมากปากบอกว่าไม่รักแต่ทำไมการกระทำถึงได้สวนทางกับสิ่งที่ตัวเองพูด ถ้าถามว่าทั้งสองชอบกันได้ยังไงย้อนกลับไปในวันที่ไปพังงานแต่งแฟนเก่าวันนั้นจ่าซอไม่ได้มาพังงานเหมือนที่ทุกคนคิดเขามาเพื่อทำตามสัญญาผมเคยสัญญาว่าจะทำให้เธอมีความสุขจ่าซอไม่อยากให้แฟนเก่ารู้สึกผิดที่ทิ้งเขาไปมยองจูจึงเข้ามาช่วยและบอกว่าเป็นแฟนจ่าซอจ่าซอก็เลยบอกว่าจากนี้ไปฉันคงไม่คิดถึงเธอเพราะมีเธอคนนี้ดังนั้นสบายใจได้ และก็ขอให้มีความสุข ยินดีด้วยนะ จากใจจริงทีนี้แฟนเก่าก็จะไม่รู้สึกค้างคาใจที่ทิ้งเขามาเพราะเธอรู้แล้วว่าจ่าซอมีความรักใหม่ที่ดีถึงแม้มันจะไม่ใช่เรื่องจริงก็ตามแต่สัญญาก็คือสัญญาขอแค่แฟนเก่ามีความสุขก็พอ นี่คงเป็นหนึ่งเหตุผลที่ทำให้มยองจูชอบจ่าซอเพราะเธอเห็นว่าเขาเป็นลูกผู้ชายตัวจริงเธอจึงบอกให้จ่าซอทำตามสัญญาที่เคยบอกไว้ไปบอกผู้กองคุณด้วยว่าเราคบกันเมื่อจ่าซอบอกผู้กองว่าคบกับมยองจูจู่ๆก็มีข่าวลือออกมาว่าพวกเขาบะบะโอบะบะกันแล้วจ่าซอก็บอกว่าอย่าคิดมากเลยครับพวกทหารช่างจินตนาการอยู่แล้วเมื่อคุยกันทุกวันพวกเขาจึงตกลงเริ่มคบกันจริงจังและมันทำให้ข่าวลือที่ว่าบาบากันแล้วยิ่งหนาหูขึ้นมาทุกทีมยองจูไม่เข้าใจเลยว่าทำไมพวกผู้ชายคิดแต่เรื่องแบบนี้กันนะจ่าซอจึงยื่นข้อเสนอทำให้ข่าวลือเป็นจริงมยองจูจึงฟาดจ่าซอข้อหาคิดทะลึ่งกับเธอ กลับมาที่ผู้การเขาได้รับสายด่วนจากนายกนายกคุยเรื่องคนไข้ VIP ที่ผ่านมาทางอาหรับไม่อยากให้ข้อมูลเกี่ยวกับคนไข้หลงเหลืออยู่พูดง่ายๆก็คือคนไข้ VIP ไม่เคยไปที่นั่นส่วนเรื่องร้อยเอกยูชิจินจะปลดออกหรือยกย่องก็ตามใจคุณผู้การจึงสั่งให้ปล่อยผู้กองแต่ให้ลงโทษต่อไป
ลงโทษต่อ ไม่ยกย่องเหรอครับ
ทางด้านผู้กองเมื่อเขาถูกปล่อยตัวคีบอมจึงทำอาหารต้อนรับเต็มที่แต่น่าเสียดายที่มีแต่เต้าหู้ผู้กองจึงบอกทีมงานว่าสุดสัปดาห์นี้จะเลี้ยงเนื้อจากนั้นหมอคังได้วิ่งเข้ามาเธอตกใจไม่คิดว่าจะมีคนเยอะขนาดนี้ผู้กองที่รู้ว่าหมอคังวิ่งมาหาจึงขอคุยกับเธอ ตอนนี้ทั้งสองคนได้คุยกันหมอคังจึงขอบคุณผู้กองที่เชื่อใจเธอผู้กองจึงขอโทษหมอคังตอนที่บอกว่าหมออยากออกทีวีผมไม่ได้ตั้งใจหมอคังก็บอกว่าไม่เป็นไรเพราะนั่นก็เป็นเรื่องจริงถึงแม้จะเป็นเรื่องจริงแต่ก็ไม่ควรพูดกับหมอที่โดนปืนจ่อหัวแต่ช่วยคนไข้และในตอนนั้นทางบริการของ VIP ได้มารับพวกเขาเหตุผลที่รับมาเพราะ VIP อยากจะขอบคุณโดยตรงที่ช่วยเหลือหมอคังจึงบอกให้ท่านรักษาสุขภาพให้ดีอย่าเครียดจนเกินไปท่านจึงเอาบัตรทองให้หมอคังแทนคำขอบคุณมันไม่ใช่บัตรธรรมดามันจะช่วยคุณได้ทุกเรื่องในอาหรับหมอคังเห็นว่ามีแค่ใบเดียวเธอจึงขอ2ใบ ก็มาด้วยกัน2คน แต่ถึงอย่างนั้นหมอคังก็ยังสงสัยอยู่ดีว่าใช้ยังไงผู้กองจึงทดลองโดยการขอยืมรถ1วัน
ใช้บัตรนั่นยืมรถได้ยังไงอะบ้าหรือเปล่านั่นน่ะ
และนั่นทำให้หมอคังอารมณ์เสียมากเธอไม่เข้าใจว่าใช้ของดีมีค่าแค่ยืมรถเนี่ยนะทำไมไม่เอาไปซื้อเรือดำน้ำมาขับเล่นซะเลยล่ะ ผู้กองบอกว่าใช้แบบนี้ดีแล้วและตอนนี้เขาบอกว่าจะพาหมอคังไปเดทถึงแม้ว่าเธอไม่ได้บอกว่าจะไปด้วยก็ตาม ตอนนี้ทั้งสองคนนั่งจิบน้ำส้มเบาๆอยู่ที่ร้านแห่งหนึ่งผู้กองจึงถามหมอคังว่าทำไมถึงมาเป็นหมอหมอคังก็บอกตรงๆว่าตัวเองเรียนเก่งแถมเป็นหมอได้เงินตั้งเยอะ จะว่าวัตถุนิยมก็ได้พอคุยไปได้สักพักจู่ๆก็มีคนโทรหาผู้กองและดูเหมือนว่าเขาต้องไปอีกแล้ว
จะชิ่งอีกแล้วเหรอ
ครับ
หมอคังจึงถามว่าจะไปไหนรับสุดยอดเหรอ
ที่ที่ฉันไปด้วยไม่ได้เหรอ
ไม่ใช่ว่าไปด้วยไม่ได้แต่ไปแล้วก็ไม่ช่วยอะไรนี่
แล้วถ้าฉัน อยากไปด้วยล่ะคะ
ซึ่งสถานที่ที่ผู้กองมาก็คือเขามาเคารพศพเพื่อนทหารที่รู้จักเป็นเพื่อนทหาร UN ที่เคยฝึกซ้อมด้วยกันหนึ่งในนั้นคือหัวหน้าคนร้ายที่เคยเห็นเขาคืออดีตทหารยศผู้กองเดวิดอากุส เมื่อกลับมาถึงค่ายหมอคังจึงตัดสินใจถามเรื่องทหารคนนั้นผู้กองก็บอกว่าเป็นเพื่อนกันเขาจากไปเพราะรักษาความสงบ
แปลว่าผู้กองอยู่ก็
ใช่ครับเพราะอย่างนั้น อย่าคุยเรื่องนี้เลย
เช้าวันต่อมาหมอคังที่ไม่เจอผู้กองจึงถามจ่าชเวว่าเขาไปไหนจ่าชเวก็บอกว่าเขาไปกองบัญชาการ
ถูกตักเตือนวินัยครับ
ตักเตือนเหรอ
หมอคังก็เข้าใจว่าเรื่องนี้จบไปแล้วซะอีกแต่มันไม่ใช่แบบนั้นผู้กองโดนตักเตือนวินัยไม่ได้พิจารณาเลื่อนขั้นและหักเงินเดือน3 เดือนแน่นอนว่าเขายอมรับผลที่ตามมา
มีอะไรโต้แย้งไหม
ไม่มีครับ
จากนั้นผู้กองได้เจอกับมยองจูซึ่งเธอรู้แล้วว่าเขาก่อเรื่องมา
ไม่ต้องชมก็ได้นะ
ผู้กองจึงถามว่ามาตั้งแต่เมื่อไหร่เธอก็บอกว่ามาตั้งแต่เมื่อวานระหว่างนั้นหมอคังได้มาที่นี่ผู้กองเห็นท่าไม่ดีจึงรีบไปหาเธอหมอคังมาที่นี่เพื่อรับผิดแทนผู้กองผู้พันก็บอกว่ามันไม่ได้เป็นทหารแต่ฝ่าฝืนคำสั่งต้องถูกลงโทษนะครับผู้กองจึงเข้ามาแล้วพาหมอคังออกไปข้างนอก ต่อมาผู้กองอธิบายให้หมอคังเข้าใจว่าเขาไม่ได้ทำเพื่อเอาใจสาวแต่เขาเลือกที่จะทำเองดังนั้นผมจึงไม่เสียใจภายหลังแต่ไม่ได้แปลว่าผมฝ่าฝืนคำสั่งได้นะครับมันเป็นกฎที่ทหารต้องทำตามเพราะฉะนั้นหมอคังช่วยปล่อยเรื่องนี้ไปเถอะครับส่วนหมอคังก็ไม่ได้อยากทำให้ยุ่งวุ่นวายแต่ที่เธอทำเพราะเป็นห่วงหมอคังเสียใจจึงขับรถหนีไป ไม่นานจ่าซอได้โทรหาผู้กองเขาถามผู้กองว่าอยู่ไหนผู้กองก็บอกว่าอยู่บนถนนแต่เรื่องนั้นช่างเถอะจ่าซออยากรู้ว่าได้เจอมยองจูหรือยังผู้กองจึงบอกว่าสำคัญตรงไหนฉันโดนหักเงินเดือนแถมไม่ได้เลื่อนขั้นเนี่ย
เรื่องนั้นน่ะไม่แปลกใจหรอกครับ เสียเงินให้ผู้หญิงเยอะเชียวนะครับ
อ๋อนี่อะไรกันเนี่ยฮะ นี่โทรมาหาเรื่องกันเหรอ
จ่าซอก็บอกว่าไม่ใช่ที่โทรหาพ่ออยากรู้ว่าได้เจอมยองจูหรือยังครับนี่จ่าซอรู้ไหมว่าโทรข้ามประเทศค่าโทรแพงแค่ไหนเสียเงินให้ผู้หญิงเยอะเชียวนะหือ จากนั้นผู้กองให้คนไปรับกลับมาก่อนหน้านี้จ่าซอเคยบอกว่าในครัวมีไวน์ซ่อนอยู่โดนหักเงินเดือนแถมไม่ได้เลื่อนขั้นเวลาแบบนี้คงต้องดื่มสักหน่อยแล้วระหว่างนั้นหมอคังได้เข้ามาพอดีผู้กองจึงถามว่ามีอะไรหรือเปล่าครับหมอคังก็บอกว่ามาหาน้ำดื่มแล้วจะไปไหนหรอครับดื่มน้ำก่อนสิ
ก็นึกว่าอยากอยู่คนเดียว
ผู้กองบอกว่าไม่ใช่ผมอยากอยู่กับคนบอกหลายรอบแล้วนะเขาจึงเอาไวน์ให้หมอคังดื่มแทนน้ำบอกเลยว่างานนี้แก้วไม่ต้องหมอคังจึงเอาไวน์ให้ผู้กองเขาก็บอกว่าอยู่ในกองห้ามดื่มตอนแรกก็กะว่าจะดื่มแต่ดันมีคนเห็นก็เลยอดนะหมอคังจึงขอโทษผู้กองที่ก่อเรื่องผู้กองเองกล่าวว่าจะขอโทษเหมือนกันถือว่าเจ้ากันนะหมอคังจึงถามผู้กองว่ากลับมายังไงผู้กองก็บอกว่าวิ่งกลับมาผมวิ่งเร็วกว่าที่คุณคิดนะหมอคังก็เลยบอกว่าฉันเห็นนะตอนที่คุณลงจากรถเห็นด้วยเหรอเห็นแล้วจะถามทำไมก็อยากรู้ว่าคุณจะแท้ยังไงผู้กองจึงคุยเรื่องวันนั้นวันที่ไปดูหนังด้วยกันแล้วได้ดูไหมครับหนังเรื่องนั้นหมอคังก็บอกว่าไม่ได้ดูเหตุผลก็คือฉันอยากมีคนไปดูด้วย แล้วก็คิดได้แล้วว่าถ้าครั้งหน้าไปเดทจะไม่เลือกหนังที่สนุกหนังเรื่องนั้นลงข่าวทุกวันเลยนะคะ
หนังเรื่องนั้น ทำให้ฉันคิดถึงคุณยูชีจินนะคะ
หมอคังที่เห็นผู้กองทำหน้านิ่งเธอก็คิดว่าเขาคงอยากดื่มมากแต่ดื่มไม่ได้สินะผู้กองจึงบอกว่าผมรู้แล้วว่าจะดื่มยังไง ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ แล้วเจอกัน